มะลิ ไปไหนลูก อ้าวเดี๋ยวพาน้องมะลิไป เที่ยวสวนสัตว์โคราชก่อน ถึงสวนสัตว์โคราชแล้ว
ช้างดูเสือดู
สวนสัตว์โคราช อ้าวน้องมะลิมาซื้อบัตรซะก่อน อ้าวซื้อบัตรแล้วครับที่จอดรถ50 บาทบัตรผู้ใหญ่100 บาท อ้าวคุณมะลิลงค่ะลูก มาถึงสวนสัตว์แล้วเร็วๆเดี๋ยวไปดูแมวน้ำกัน
ขออนุญาตออกจากรถก่อนนะคะ
บัตรโดยสารรถนะครับคนละ30 บาท น้องมะลิฟรี
ด้านหน้าซ้ายมือพบกับควายป่าแอฟริกาว่องไวและเกรี้ยวกราดนะคะสำหรับด้านขวามือนี้ก็จะ
อ้าวมะลิจะมาชม แมวน้ำมีโชว์แมวน้ำรอบบ่าย 2:30เดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลย ซื้อตั๋วก่อนนะครับ น้องมะลิไปไหนอ่ะอ้าว เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนลูกไปดูป่าโลมา โอ้ไม่ใช่แมวน้ำ
ขวบหนึ่งค่ะ
อ้าวมาดิแมวน้ำอยู่ไหนลูก
ในแมวน้ำ
เขายังไม่ได้แสดงไม่ได้ โอ้ตบมือรอแล้วบ่ลูกซ้อมตบมือบ่ ยังไม่ได้แสดงเลย
ใหญ่มากยังเดียวไม่สามารถที่จะดำน้ำได้ เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้กินอาหารไม่เยอะค่ะต่อวันกินอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลกรัมเท่านั้นเอง นะคะไม่แพ้ วันละ ที่ไปถึงค่ะไม่ไกลนะคะเพราะเขาที่เราได้ที่สิงห์ได้เลย ดีใจมากที่เป็นสิงโตทะเลนะจ๊ะสำหรับนะคะกับการรับจากรถของพี่แดงจากรถหนึ่งใหญ่แค่นั้น เพิ่มความยากอะไรกับการเลี้ยงลูกบอลข้ามรั้วเราไปรู้จักระดับข้ามรั้วด้วยกันนะ รับรองพร้อมก็ได้นะคะรับรองพี่แดงไปเลยนะไปเลยนะ โอ้ยจากหลักไกลไปนอกนะคะ น้องคนนี้ชอบเล่นน้ำมากนะแล้วชอบกระโดดเป็นชีวิตจิตใจเลยอุปกรณ์นี้ก็เลยต้องยกให้น้องเรา ก็ประจำ
และแล้วเด็กหญิงมะลิก็สากหมากไปแล้วครับ ไม่ได้ดูสัตว์ป่าสัตว์เปิดอะไรแล้วครับ เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูครับ เดี๋ยวพ่อมะลิจะถ่ายทำให้ดูครับ ฝั่งนี้ก็เป็นช้างแอฟริกาครับ ช้างแอฟริกา สากหมากหนึ่งแล้วนี่
ค่ะด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นเต่าหงดำแล้วก็จระเข้น้ำจืด ปีกกันด้านบนจะเป็นค่า5สีค่ะ จะเป็นค่าที่มีสีสันสวยงามที่สุดค่ะ อันนี้จะ ชมแล้วก็ขึ้นใหม่ในทุกขบวนเลยนะคะแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้หนึ่งรอบนะคะ แล้วแต่นักท่องเที่ยว จะเป็นเรื่องของมีม้าและมีควายนะคะ
โซ่ใช่ไหม เรียบร้อยหลับสนิท เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้ว
สำหรับในหน้าจอนี้ ค่ะ สามารถ
นีนะคะ เดี๋ยวท่านลงไปกับเราได้เลยนะคะ
อ้าวน้องมะลิกลับแล้วจ้า ออกจากสวนสัตว์แล้วบ๊ายบาย
บาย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 